เฮ้ย เฮ้ย ตัวใหม่เฮ้ยตัวใหม่ ตัวใหม่ เออโจฮันซู ถึงมันจะไม่ใช่ตัวใหม่แต่ผมก็ได้โจฮันซูหกดาวทุกคน <laughs> มาครับ มาครับหกดาวมา คลิปนี้ถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะ สองพันสี่ร้อย เพชรกับหกดาวตัวใหม่นะครับ เอ้ยไม่ใช่หกดาวตัวเก่านะครับ หกดาวตัวเก่าทุกคนอย่าลืมนะ เปอร์เซ็นต์ออกแม่ง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ไปต่อกันเลยดีกว่า เฮ้ย สองอันติดติดสองอันติดติดก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Dragon Raja นะ วันนี้คือวันที่สิบเจ็ด แล้วตอนนี้คือตอนเช้าคือมันเพิ่งอัปเดตแล้วเปิดเซิร์ฟมาเลย แล้ววันนี้มันมีกิจกรรมใหม่มา แล้วที่เด็ดกว่านั้นก็คือมันมีคู่หูใหม่มาสามตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาส่งคู่หูใหม่ให้ทุกคนดูนะว่ามันมีโอกาสได้มากแค่ไหน คู่หูใหม่นะครับ มันไม่ใช่ตัวใหม่แต่ว่ามันเป็นตัวเดิมแต่ว่า skin ใหม่นะครับ วันนี้มันจะมีมาสามตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนดู อ่า นี่ครับ มันจะมีเป็นโนโน่ Summer โจฮันซู Summer แล้วก็เล Summer แล้วอีกอย่างที่ทุกๆคนไม่รู้นะครับ ก็คือ skin ใหม่กับ skin เดิมนะครับ skill มันไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู skill ก่อน อ่า skill ของสามตัวใหม่ กดที่ภาพนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูที่โจฮันซูแบบหกดาวธรรมดากันก่อนนะครับ โจฮันซูหกดาวธรรมดา อ่ะ skill ท่าไม้ตายมันนะครับ ไอ้ skill ท่าไม้ตายของโจฮันซูหกดาวธรรมดาเนี่ย มันจะเป็นการทำ damage นะครับ ใส่ศัตรูห้าคนในระยะห้าเมตรนะครับ และได้รับ damage จำนวนมากในขณะเดียวกันเนี่ย จะเพิ่มคริของตัวละครนะครับ ต่อเนื่องสิบวิ อันนี้คือ skill ท่าไม้ตายนะ ต่อไปจะเป็น passive นะครับ passive เนี่ยจะเพิ่มคริและอัตราคริของตัวละครนะครับ ต่อไปจะเป็นโจฮันซูแบบ Summer นะครับ คือโจฮันซูแบบ Summer เนี่ยผมลองอ่านมาแล้ว ผมบอกเลยนะว่าธรรมดาเนี่ยดีกว่า อ่านเดี๋ยวผมจะอ่านให้ทุกคนฟัง อันนี้คือ skill ท่าไม้ตายนะ มันบอกว่าโจฮันซูเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยในระยะห้าเมตรห้าคนเหมือนกันได้รับ damage ฟิสิกส์จำนวนมากนะครับ แต่ว่าโจฮันซูหกดาวแบบธรรมดาเนี่ยมันเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่ามันจะเพิ่มมาในส่วนของคริต่อเนื่องสิบวิ แต่โจฮันซู Summer เนี่ยคือมันไม่มีนะครับ คือมันจะได้รับแค่ damage ฟิสิกส์จำนวนมาก ผมเลยคิดว่า skill ท่าไม้ตายของอันเนี้ยคือโจฮันซูแบบธรรมดาน่าจะดีกว่า skill passive ของโจฮันซู Summer นะครับ มันบอกว่าจะเพิ่ม damage และปลดปล่อยโบนัสคริ แต่ว่าธรรมดามันบอกว่าอ่าธรรมดา แต่ว่าธรรมดามันบอกว่าจะเพิ่มคริและอัตราคริของตัวละคร ผมคิดว่า อ่า แล้วแต่คนชอบอะแต่ผมคิดว่ามันเท่าๆกันทั้งสองอันอะอันนี้มันเพิ่มคริและอัตราคริ เพิ่มคริก็คือสมมุติว่าเราคริหนึ่งหมื่นนะครับ มันจะคริสองหมื่นและอัตราคริ สมมุติว่าเราตีห้าครั้งคริหนึ่งครั้ง มันก็จะเป็นตีห้าครั้งคริสองสามครั้ง คืออัตราคริเพิ่มขึ้นประมาณนั้น แต่ว่าอันเนี้ย อ่า แต่ว่าอันเนี้ยคือมันจะเพิ่มโบนัสคริและเพิ่ม damage คือถ้าใครชอบแบบไม่ต้องลุ้นดวงอะแบบอัด damage ไปเลย คือผมคิดว่า passive ของโจฮันซู Summer เนี่ยดีกว่า แต่ว่าถ้าไม้ตายก็อย่างที่ผมบอกแหละโจฮันซูหกดาวธรรมดามันน่าจะดีกว่านะ ในความคิดของผมนะ ต่อไปไปที่โนโน่ Summer กับโนโน่แบบธรรมดานะครับ อ่าผมหาก่อน โนโน่โนโน่มันจะอยู่ท้ายๆหน่อย นี่ครับ อันนี้คือโนโน่แบบธรรมดานะครับแล้วผมจะอ่าน skill ท่าไม้ตายก่อนนะ skill ท่าไม้ตายของโนโน่แบบธรรมดานะครับ มันจะทำให้ศัตรู ห้า คนเนี่ยในระยะ ห้า เมตรนะครับ ได้รับ damage ฟิสิกส์จำนวนมากนะครับ และจะทำให้ค่าเจาะเกราะของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วย ส่วน passive นะครับ passive ของโนโน่แบบธรรมดานะ มันจะทำให้ เอ พี เรา เอ พี คือเจาะเกราะเนี่ยและอัตราเจาะเกราะของตัวละครเนี่ยเพิ่มขึ้น ก็คือเรามีค่าเจาะเกราะเพิ่มขึ้น และเรายังมีแบบคือเจาะเกราะได้ถี่ยิ่งขึ้นอีกประมาณนี้ ส่วนต่อไปจะเป็นโนโน่แบบ summer นะครับ โนโน่แบบ summer นะ อันนี้คือ skill ท่าไม้ตายของโนโน่เอ้ย พลังวาจามันไม่เหมือนกันด้วยเหรอ อ๋อ เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน โอเค ท่าไม้ตายของโนโน่ summer นะครับ มันบอกว่าจะทำให้ศัตรู ห้า คนในระยะ หก เมตรนะครับ ได้รับ damage ฟิสิกส์จำนวนมากนะครับ และลดพลังโจมตีของเป้าหมายต่อเนื่อง แปด วิ คือผมคิดว่ามาดีทั้งสองอะไรนะเนี่ย ทั้งสองอ่าทั้งโนโน่ summer และโนโน่แบบธรรมดานะ แต่ว่าโนโน่แบบธรรมดามันจะเพิ่มการเจาะเกราะให้เราถูกไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันจะลด damage ของเป้าหมายลงนะครับ คือผมคิดว่ามันดีทั้งหมดแหละ คืออันนี้ก็แค่ลด damage ของเป้าหมาย แต่อันนั้นก็เพิ่มเจาะเกราะของเรา ผมเลยคิดว่ามันดีทั้งคู่ โอเค ต่อไปจะเป็น passive ของโนโน่แบบ summer นะครับ passive ของโนโน่แบบ summer นะครับ มันบอกว่าเราเนี่ยจะได้รับ damage ลดลงแค่นี้เลยครับ ไม่มีอะไรเลย คือสรุปง่ายๆนะครับโนโน่แบบ summer เนี่ย มันจะเน้นไปทาง nerf ศัตรูให้อ่อนลง แต่ว่าถ้าเป็นโนโน่แบบธรรมดา มันจะเน้นตัวเราอะให้ตีแรงยิ่งขึ้น เพราะว่ามันจะบวกเจาะเกราะมาถูกไหม ต่อไปก็จะเป็น summer เลนะครับ ถ้าโนโน่ก็จะมีแบบโนโน่ธรรมดา หก ดาวใช่ไหมแล้วก็จะเป็นโนโน่ summer หก ดาว แต่ว่าถ้าเป็นเลนะครับ มันจะเป็นตัวละคร ห้า ดาว แล้วก็มันจะไม่มี skin ธรรมดานะ อ่า อันนี้ก็ไม่ใช่เล อ่ะ เลนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านท่าไม้ตายกับ skill passive นะ ท่าไม้ตายของเลนะครับ มันบอกว่าจะทำให้ศัตรู ห้า คนในระยะ ห้า เมตรนะครับ ได้รับ damage ฟิสิกส์จำนวนมาก และขณะเดียวกันนะครับ จะเพิ่มคริของตัวละครต่อเนื่อง สิบ วิ นี่แหละครับก็คือ skill ทั้งหมดของซัมเมอร์ตัวใหม่นะของคู่หูซัมเมอร์ตัวใหม่นะครับ โดยที่ผมคิดว่ามันดีทั้งหมดเลยนะ จะมีแต่ท่าไม้ตายของอ่าอะไรนะโจฮันซูซัมเมอร์เนี่ยที่ผมคิดว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนท่าไม้ตายโจฮันซูธรรมดาแบบเก่าเนี่ยมันจะดีกว่าเพราะว่ามันเพิ่มคริให้ด้วยถูกไหมแต่ว่าท่าไม้ตายของโจฮันซูซัมเมอร์เนี่ยแบบมันเหมือนจะเพิ่ม damage ให้เราอย่างเดียว แล้วก็ใครที่ไม่อยากลุ้นดวงนะครับ ไอ้คู่หูโจฮันซูซัมเมอร์แล้วก็โนโนซัมเมอร์หกดาวเนี่ยทั้ง สอง ตัวเนี่ยมันสามารถใช้คูปองซื้อได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่ามันซื้อยังไงหลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะ แบบเอาคูปองไปแบบใช้สุ่มหมดอย่างเงี้ย ถ้าใครไม่อยากสุ่มนะครับผมแนะนำให้ไปซื้อนะ เพราะว่ามันคุ้มค่ากว่า เพราะวันนี้ผมจะมาสุ่มให้ดูใช่ไหมแล้วก็ผมจะมีคูปองไว้ซื้อด้วยโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูที่ซื้อนะ ถ้าใครอยากจะซื้อคู่หูหกดาวนะครับ ให้กดไปที่ร้านค้า ร้านค้าเสร็จให้ไปที่ร้านค้าอีกทีนะครับ แล้วก็ให้ไปที่โซนโปรโมชั่นนะครับ นี่ครับ กดที่ supply คู่หูซัมเมอร์นะครับ มันบอกว่าเชื่อมจิตใจต้นซัมเมอร์ หลังจากใช้จะเลือกรับคู่หู หนึ่ง คนนะครับ ระหว่างซัมเมอร์โจฮันซูกับซัมเมอร์โนโน่นะครับหนึ่งในราคา พันหกร้อยแปดสิบ คูปองนะครับ ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ แปดร้อย บาท คือวันนี้ผมก็เติมไปแล้วล่ะ เออ เกมเนี้ยผมเห็นมีหลายคนมาคอมเมนต์บอกก็พูดได้สิ ก็คนอื่นเขาไม่ได้เติมแล้วคุณเติมอ่ะ ผมจะบอกเลยนะว่าเกมที่ผมเติมไปกี่บาทนะครับ ผมเติมไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ อ่ะ คือผมบอกแล้วนะ คือทุกคนอ่ะแค่ไม่รู้ว่าผมเติมเท่าไหร่เอง เพราะว่าตอน live stream อ่ะผมก็เติมให้ทุกคนดูตลอด เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดไงว่า เอ้ย เอ็งเติมเอ็งก็ทำได้แบบ แล้วค่าไม่เติมอะไรประมาณเนี้ย ผมก็ทั้งหมดเกมนะผมก็เติมไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มคู่หูกันเลยดีกว่าว่ามันจะได้ไหมครับ แล้วก็ผมลืมบอกไปนะว่าสุ่มคู่หูเนี่ยมันมีอัตราเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะ แบบเยอะแบบจนน่าตกใจเลยนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดู รับสมัครนี่นะครับ มันจะมีทั้งแบบเก่าและแบบใหม่ เดี๋ยวกดถ้าใครอยากรู้อัตราการได้นะครับ กดที่กติการรับสมัครนะครับ มันบอกว่าเห็นไหมครับ เพิ่มอัตราคู่หูด้านล่างเนี่ย หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ทั้ง หก ดาวและ ห้า ดาวนะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเดิมนะครับ หก ดาวเนี่ยมันจะมีโอกาสออกอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวนะ แต่ว่าอันเนี้ยคือผมเลยคิดว่าคือมันทำมาหลอกหรือทำมาจริงๆ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน แล้ววันเนี้ยเหมือนเดิมนะ <laughs> ก่อนที่จะเปิดใช่ไหม คนอย่างเรามันดวงไม่ค่อยมีผมก็เลยไปเสริม buff มาแหละ อ่ะ ไปไปเสริม buff มาเป็น buff โชคดี แล้วก็ buff อวยพรนะ ผมเสริมมาหมดแหละ ผมแบบจะเอาให้ได้อะวันเนี้ย เพราะว่าผมมีคู่หกดาวอยู่แค่ตัวเดียวไง โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ อ่า กดที่คู่หู แล้วก็กดที่รับสมัคร แล้วก็ไป เออ แล้วก็ผมมีคูปองอยู่สี่ใบห้าใบ แล้วผมจะใช้คูปองด้วยนะ ไปครับ ครั้งแรก ผมกดสิบครั้งเลยนะ มันให้ใช้เพชร โอเค ใช้เพชรช่วยไปหกร้อยเพชร ขอให้ได้เถอะ สาธุ มา โอเค ตัวแรกฟ้าครับ
Hello, I am
<laughs> ฟ้าครับ
I'm Susie.
เออ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
Of a brother
มา มา
but they
เออ ทุกคน โอ้โห ห้าดาว
passed away.
<laughs> ผมนึกว่าหกดาว <laughs> มา มา ห้าดาวก็ยังดี
I'm just like the boss
โอเค สี่ดาว
Whatever he says goes.
โอ้โห ครั้งแรกได้ห้าดาวตัวใหม่มาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ไม่ได้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเพชรผมเหลืออีก อ่า กด กด อ่า กดสิ มา อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเพชรผมมันยังเหลืออยู่อีกพันสี่นะครับ ได้อีกสิบครั้ง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงไหมเนี่ย ทำไมของผมมันไม่ออกเลยวะ <laughs> คือมันหกสิบเจ็ดจริงไหมครับเนี่ย ทำไมของผมมันได้ห้าดาวมาตัวเดียววะ โอเค ไปอีกรอบนะ ไป ขอให้ได้ ขอให้โดน หกดาวสักตัวหนึ่ง ฝามาก่อนเลย เฮ้ย เฮ้ย ตัวใหม่เหอะ ตัวใหม่ ตัวใหม่
Formally invite
เออ โจฮันซู ถึงมันจะไม่ใช่ตัวใหม่แต่ผมก็ได้โจฮันซูหกดาวทุกคน <laughs> มาครับ มาครับ หกดาวมา คลิปนี้ถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะ สองพันสี่ร้อย เพชรกับหกดาวตัวใหม่นะครับ เอ้ย ไม่ใช่หกดาวตัวเก่านะครับ หกดาวตัวเก่าทุกคนอย่าลืมนะ เปอร์เซ็นต์ออกไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ไปต่อกันเลยดีกว่า เฮ้ย สองอันติดติด สองอันติดติด
I'll never be dead weight.
เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย ตัวเดิม ทุกคนถ้าผมพูดคำหยาบก็อ่าพูดคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นอารมณ์ในระหว่างคลิปไง โอเค ไปต่อกันเลยดีกว่า <laughs> แม่งโคตรเศร้าเลย ตัวเดิม
Kotaro Fuma,
โอ้โห ไม่ได้แล้วแน่เลย
chief of the Fuma clan in Hydra.
โอ้โห <laughs> ยังดีได้โจฮันซูมา โอเค ไปเดี๋ยวเฮ้ย อะไรอะไม่มีแล้ว ไม่มีตังค์แล้ว เพชรหมด โอ้โจฮันซูตัวใหม่วะทุกคน
According to school rules,
โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อโนโน่หกดาวด้วยนะ
death
โนโน่หกดาว
committed murder.
โนโน่ summer หกดาว อยู่ไหนโซนโปรโมชั่น โอเค ซื้อมาเลยครับ เราจะเลือกเป็น summer โนโน่นะทุกคน summer โนโน่กดซื้อ แล้วก็มากดใช้ ตรงไหนอะอ๋อ นี่ไง ใช้ครับผม อ้าว อ๋อ นี่ ตกใจ <laughs> ใจหายด้วยว่าไม่ได้ <laughs> โอเค ซื้อกิฟต์อ่าโนโน่มานะครับ แล้วก็กดใช้ เออ มาแล้วว่ะ โอ้ แต่ผมเสียดายว่าได้ห้าดาวตัวใหม่สองตัวซ้ำเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไป อ่า ผมอ่าน skill ให้หมดแล้วดิ มันน่าจะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม มันอัพได้ไหม ผมมี Angel อยู่ใช่ไหม โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ละมั้ง ไม่น่ามีอะไรแล้วอะ
The Lionheart Society.
ส่วนคู่หูหลักผมก็น่าจะใช้เป็น Angel อยู่ แล้วก็มีคู่ <laughs> ได้ตัวใหม่มาสองตัวซ้ำ โคตรเซ็งเลย <laughs> โอเค โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมนะ วันนี้ผมก็มาสุ่มคู่หูหกดาวให้ดูแล้ว ไอ้หกดาวใหม่ที่มันบอกว่าออก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ คือผมไม่ได้นะ คือผมไม่ได้หกดาวเก่าที่มีโอกาสออก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มา ถ้าใครอยากจะสุ่มตามก็ดูคลิปนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะ ว่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของหกดาวใหม่ไม่มีจริงครับ มันออกแต่ห้าดาว โอเค คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย